กันได้ตั้งใจขับเคลื่อน
สถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะนี้ทวีความรุนแรงมากขึ้นแล้วก็ขยายวงกว้างมากขึ้นแล้วด้วยนะคะหลายๆจังหวัดเลยก็เลยทำให้ชาวบ้านหลายหลังคาเรือนนะคะได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักรวมไปถึงสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่บนป่าในป่าด้วยค่ะ เจ้าที่จากชาวบ้านนะคะจาก2ตำบลที่จังหวัดน่านนะคะกำลังซ่อมแซมฝายแก้งที่ถูกน้ำป่าซัดพังเสียหายมาตั้งแต่ปี 2554 นะคะจนไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ซึ่งฝายแก้งนี้นะคะก็มีความสำคัญต่อชาวบ้านในการหล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรของชาวบ้านจำนวน 2,000 กว่าไร่ซึ่งชาวบ้านที่ได้รับประโยชน์จากฝายแก้งแห่งนี้กว่า 2,000 รายนะคะ ก็จะมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันวันละ 100 คนช่วยกันซ่อมแซมนี่แหละค่ะเพื่อให้มีน้ำใช้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะฤดูแล้งที่จะถึงนี้ ส่วนที่จังหวัดตรังนะคะปัญหาภัยแล้งก็ลุกลามนะคะทำให้ฝูงลิงหางยาวกว่า 100 ตัวเนี่ยต้องลงมาหาอาหารหลังจากที่บนภูเขาเกิดสภาพแห้งแล้งลิงอดอยากก็เลยมาบุกรุกเข้าไปในสวนปาล์มน้ำมันของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงหรือค้นสิ่งของในวัดด้วยนะคะวัดถ้ำเขาปีนะทำให้พระภิกษุสามเณรได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากจากฝูงลิงที่เดือดร้อนเหมือนกันนี่แหละค่ะ ส่วนทางนครพนมนะคะที่นี่เนี่ยก็มีผลกระทบจากภัยแล้งลุกลามไปที่น้ำตกตาดขามนะคะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวน้ำที่น้ำตกเนี่ยแห้งขอดแล้วก็มีสีคล้ำไม่มีน้ำไหลลงมาจากสันเขาทำให้นักท่องเที่ยวซบเซามากนะคะช่วงนี้ลิงป่าที่นี่ก็เดือดร้อนเหมือนกันนะคะลงมาจากสันเขาเพื่อที่จะมาขอเศษอาหารเศษขนมจากนักท่องเที่ยว ร้านค้าขายอาหารเครื่องดื่มบริเวณน้ำตกก็ซบเซากันไปตามๆกันนะคะบางร้านเนี่ยปิดตัวลงไปเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมแรงงานชาวเมียนมาได้ 60 คนนะคะระหว่างที่กำลังจะเดินทางไปที่มาเลเซียสารภาพว่ามีนายหน้าคนไทยเนี่ยนะคะซื้อตั๋วโดยสารให้เพื่อที่จะส่งไปทำงานที่มาเลเซียค่ะ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนครศรีธรรมราชและตำรวจสันติบาลนะคะควบคุมตัวแรงงานชาวเมียนมาบนไฟขบวน 171 สายกรุงเทพสุไหงโกลกเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะขณะที่เข้าสถานีชุมทางทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช จากการตรวจสอบเนี่ยแรงงานข้ามชาติ 60 คนในจำนวนนี้มีเอกสารถูกต้อง 31 คนไม่มีเอกสาร 29 คนเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวมาสอบสวนแล้วก็บันทึกการจับกุม โดยแรงงานชาวเมียนมานะคะเล่าว่ามีนายหน้าชาวไทยซื้อตั๋วโดยสารจากสถานีบางบำรุกรุงเทพมหานครแต่มาขึ้นรถไฟที่สถานีชุมพรเพื่อที่จะไปอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและหลังจากนั้นก็จะมีผู้มารับนะคะก่อนที่จะส่งต่อไปยังมาเลเซียค่ะ เกิดเหตุคนร้ายนะคะใช้อาวุธปืนยิงถล่มผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะที่เจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ ในที่เกิดเหตุนะคะพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิสีน้ำเงินทะเบียนนราธิวาสนะคะล้มตะแคงอยู่กลางถนนใกล้กันเนี่ยพบปลอกกระสุนปืนพกสั้นขนาด 11 มม.ตกอยู่ 3 ปลอกผู้บาดเจ็บคือนายยาวอเฮแลแรนะคะอายุ 38 ปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบหมู่ 11 ถูกกระสุนปืนเข้าที่ลำตัว 3 นัดนะคะ จากการสืบสวนเนี่ยทราบว่าขณะที่นายยาวอเฮเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์เดินทางออกจากบ้านพักเพื่อที่จะไปกรีดยางพารามีคนร้าย 2 คนนะคะขี่จักรยานยนต์เป็นพาหนะตามประกบแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของผู้ไม่หวังดีในพื้นที่ค่ะ เกิดเหตุการลักลอบตัดไม้พยุงอีกแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ไปตั้งด่านจับกุมได้ก็มีการปะทะกันนะคะแต่ว่าระหว่างที่ปะทะกันเนี่ยหนึ่งในคนร้ายเนี่ยพลาดตกจากรถโดนล้อรถบรรทุกไม้พยุงนะคะที่ลักลอบขนมาทับศีรษะจนเสียชีวิตคาที่ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองศรีสะเกษนะคะเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายลักลอบตัดไม้พยุงขนาดใหญ่ที่บริเวณซอยประชาร่วมใจอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยพบกลุ่มคนร้ายประมาณ 6 คนนะคะตอนนั้นกำลังขนไม้พยุงขนาดใหญ่2ท่อนขึ้นบนรถปิกอัพ พอเห็นเจ้าหน้าที่นะคะก็เลยพากันวิ่งขึ้นรถปิกอัพแล้วก็ยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะเปิดทางหนีแล้วก็มีการปะทะกันขึ้นด้วยนะคะหลังจากนั้นคนร้ายก็ทิ้งรถปิกอัพละค่ะที่บรรทุกไม้พยุงมาแล้วก็วิ่งไปขึ้นรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะคะไม่ทราบสีไม่ทราบยี่ห้อแล้วก็ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน จากการตรวจสอบในรถปิกอัพก็พบไม้พยุงขนาดใหญ่2ท่อนในรถแล้วก็พบศพชายคนหนึ่งไม่ทราบชื่อนะคะอายุประมาณ 45 ปีเสียชีวิตอยู่นะคะศีรษะด้านหลังเนี่ยมีรอยล้อรถทับกะโหลกศีรษะแตกคาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยตกลงจากรถขณะที่กำลังหลบหนีการจับกุมภายในรถก็พบอาวุธปืนลูกซองพบยาบ้าแล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่งด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะติดตามจับกุมตัวคนร้ายที่หลบหนีไปนะคะมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ พักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงหน้าข่าวต่างประเทศค่ะ